วันนี้มาทำ challenge กินของที่เป็นสีฟ้าหนึ่งวัน มากินเลย
อืม อืม กินได้อิ่มแล้วกัน นี่สีขาวก็นำนะเพราะสีขาวมันก็เป็นแบบ มันก็โทนเดียวกันอะ
อืม สีฟ้าขาว สามารถกินของสีโทนเดียวกันได้
อย่างเช่นฟ้ากับขาวสีเดียวกันนะนะ
อืม
นี่เองดูเต็มตัว
พ่อ พ่อมันหกแล้ว
พ่อก่อน
เอาเวตาม เอาเวตามหมดเลย
โอ๊ตเราโบราณจะกินหมดแล้วนะ อ๋อไม่ใช่
เบลอไหมเนี่ย
ไอเกมเหรอ
แล้วไหนอะนี่ยางน้องไปไหนนี่
ไอจำเนี่ย แม่เกมโฮ
นี่ยางน้องหายไปไหนนี่
ไอเวงดู
ฮะ
เก็บเก็บขี้เลย
ไปเฟน
น้ำอะไรอ่ะ
แล้วขวดที่น้องกินนั่นแหละ
ด้วยไปสมุด ไปทำโฮอ่ะ
พี่อาเว
เที่ยวเลย มาจี้เลย มาจี้
จริง เอาไปเพื่อนไหน ที่โกงนี่หว่า
อยู่นี่
เราไม่จ่ายนะเองต้องจ่าย
อยู่นี่
ต้องจ่ายเลย
ไอ้เกมมันละลายไปเลย ไอ้เกมเลยเลยอ่ะ
เองจ่าย เพราะเราหนีลงมาแล้วไงล่ะ
เอาเวซื้อห้องซื้อห้อง ซื้อห้องเช่า
ตามมามาดิ
เอาเบี้ยว ลูกออสแน่
ซื้อห้องเช่าอ่ะ
ไม่ได้ อย่าเอื้อตา
เอ็งมีตังค์เหรอ
อย่าเอื้อตา
มี
ไปกดตา เกินไป
มานั่งรอดีกว่า
เออน้ำส้ม สเปซ มามามาไว้ให้ห้องทั่วไป
เบียร์ไหม เบียร์ใช่ไหม
เช่าสิ
ไม่มีเงิน
เอ็งก็เช่าสิ
โอ้นี่มาข้อเบียร์เลยดิ
อ๋อไว้มึงแล้ว
น้องไปกดเบอร์สามหน่อยเลย อันบนค่ะอันบน โอเคนั่นแหละ
จะน้ำจะน้ำ
โอ้นี่คืออยู่วันนี้นี่ยังเลย
ไม่หลับ
คือสีเสือเลยนะ
ไม่ไม่เลยนะเบียร์ไม่
เออผักเล่นเบียร์เออ
กินเรื่อย
น้ำเปล่าก็กินไม่ใช่ได้ เล่นเดียวไปแล้ว
แล้วกูกู ไป
โอ้ย แล้วมันร้อนน้องออกก่อนนี้
กินแต่ของสีขาวก็มีเยอะอยู่นะ
อืมเดี๋ยวเรากินของ
น้องอย่ามานั่งบังพัดลมนี่ไปนั่งใต้ตีนโล
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดว่าสี กินสีขาวไม่ได้เดี๋ยวพวกเราก็อดกิน พวกเราก็จะได้กินแต่น้ำดิ
อืม
ลมมันไม่มันเบา อ่ะ
ถ้างั้นสั่งทุกอย่างที่เราเห็นว่ามัน มันสีขาวแล้วก็พวกเรากินได้แล้วกันนะ
อืม
นั่งโอ้
ลุกขึ้น
เออสีใสมันนับไหม
นับ
เออนับนะ สีใสมันนับ
ก่อน
นับเข้าทุกสีอะไร เพราะสีใสมันก็เป็นได้ทุกสี
นี่ได้แล้วสองอย่างคือข้าวกับข้าวปั้น เรากินข้าวปั้นแล้วชอบข้าวปั้นมาก
ก่อน
แล้วก็อันนี้ เฮ้ยเราสั่งของหวานมาเราสั่งของหวานมาใบเฟิร์น ของหวานเพียบ น้ำตก โอ้ยใบเฟิร์นอุตส่าห์สั่งโมจิมา
เฮ้ยสั่งใหม่ให้ก็ได้
นี่ใบเฟิร์นข้างในมันเป็นสีขาวนะมันนับ
แม่
เฮ้ยมันลอย
ไปดูหนัง
ใบเฟิร์น
ดูหนัง
ไหนวะ
ลอย
ดูหนังแม่แม่
เฮ้ย
ไปดูหนังแม่แม่
ซื้อใหม่ให้แล้ว
เฮ้ยสีชมพู ห้ามกินนะห้ามกินห้ามกิน
แล้วน้องกินอะไรแบบนี้
กินสีขาวก็ได้
แล้วพ่อพาน้องไปไหนได้
ก็ยังบอกว่าห้ามกินสีชมพูแล้วก็กินสีขาวสิแปลกตรงไหน
สั่งมาแบบนี้
เออ
ไปไม่ได้
ก็กินสีชมพูดิ
เดี๋ยวไม่สบายอยู่
ขึ้นก่อน
เอ้าผมผมตั้งกฎไว้งั้นไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินอันนี้มันก็ต้องปิดคลิปทันทีนะ
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวแม่ไปไปไปแม่
ไม่ไม่
มันเป็นหมาเรา นี่มัน
เนี่ยสีฟ้า
หืม
สีฟ้า
สีฟ้ามีได้สีแดงค่ะไม่ได้สี
สีฟ้า
นี่เราก็จะโตโต
แดงอะไรเนี่ยแดง
สีฟ้า
คุณเรากินโคลากันขอผิดกฎนิดนึงนะทุกคนขอกินโคลา
สีฟ้า
ใช่
ฝนจะตกน้อง
สีฟ้า
เมื่อกี้เห็นไหม
อ๋อ
เสียงฟ้าร้องเมื่อกี้อ่ะ ฝนลงลางจ้า
เอ็งกินบนถ้วยหมดนะ
ว้าว เอาไม่เองช่วยกันกินช่วยกันกิน
ฟ้าร้องน้องออกไปไม่ได้ค่ะ น้องไม่กลัวหรอ ฝนตก
มากินคุก
ลงมาเลยเดี๋ยว
เอาเครื่องดื่มหมดแล้วกินนี่ก็ได้
เปียกหมดแหละ
มีตั้งเยอะไปเบิร์นตัว
กินน้ำไม่ครบทุกสีเริ่ม กินน้ำไม่ครบทุกสีนะนะเวย
อันนี้ก็อะไร อันนี้ด้วย โอ้อันนี้ก็อะไร
มันก็ต้องเลอให้ดังด้วย
พี่ป๊อป
เออ
ต้องเลอให้เกินร้อยยี่สิบ
เบซิเบล
เห็นเมื่อกี้ไม่ยินเสียงพี่ป๊อป
ไหนไม่เห็นเลย
ว่าไงเฟิร์น
เอามาเอามาเอาอีกเอาอีก
ฮะ
ไม่มีเสียงพี่ป๊อปไม่มีพ่อ
ใช่แต่วางแล้ว
ด้วย เอาอีก ต้องอย่าลืมนะว่าต้องเลยให้ไม่ให้เลยร้อยยี่สิบเอ็ดทีเดียว เรายังไม่ได้เลย น้ำหมดแล้ว
จะเลยแล้วนะ
ไม่ใช่เลย
เลยแล้ววิ่งเกินร้อยยี่สิบด้วยร้อยห้าสิบหก ดังจริง
แต่อันเมื่อกี้ไม่ใช่เลย
เขาเรียกว่าตะโกนแล้ว
เมื่อกี้
ไปอาบน้ำ อาบน้ำ
เมื่อกี้เองร้องไปเลยเลย
อาบเสร็จแล้ว นอนดีกว่า
เมื่อกี้เองเอามือแตะน้ำไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะใครอ่ะ ใครวะ
เพื่อนก่อนนอน ก่อนนอนก่อนนอน ก่อนนอนคราวนี้ร้อยล้านเดซิเบล เองคราวนี้ต้องเลยละให้ได้ร้อยล้านเดซิเบล กินเลยไปเบิ้ล
จะเลอไหมเนี่ย
เออ เร็วเร็วรีบกินเร็วเร็วเร็ว
อยากให้เราเลอเหรอ คราวนี้เลยได้
ร้อยล้านเดซิเบล เลยเลยเลยได้ร้อยล้านเดซิเบล
อืม ไม่ลงอะไรเบอร์
อันนี้ร้อยแปดสิบเดซิเบลอันนี้
อันนั้นร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเดซิเบล เดี๋ยวร้อยล้านเดซิเบลคราวนี้ น้อยนิดเดียว
อืม
ถ้าเกิดบ้องหมดไม่ไหลเลยนะ เขาต้องสะสมพลังให้เยอะร้อยล้านเดซิเบล
อะไรเลย อ๋อ
เริ่ม
เอาเลยร้อยล้านเดซิเบล
มาเร็วมาเร็ว
เลยเรียบร้อยแล้ว เย้พ้นเลยร้อยล้านในรีวิวแล้ว
บนเลยบนเลยเลย
ทางอะไรสื่อทู่อ่ะ
พ้นร้อย
อะไร สื่อทู่อ่ะ
และอย่างหนึ่งก็คือกิน กินต่อไป
อ่ะ สื่อทู่เบอร์
ไม่ใช่มันจะเลย
เออแล้วส่งมาเร็วเบอร์
เลยหนึ่งหนึ่งหมื่น
ไม่ต้องอ่ะ
ห้าร้อยล้านเดซิเบล
โอเค
อันนี้จานนี้หมุนได้อะไรเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ไม่ท้ายไม่อะท้ายละมา มือขอบกันดังต้องเลยอ่ะ
พร้อมแล้ว
ไปนอน
น้ำส้มแลกกันนะ
นอน เดี๋ยวขี้แตก
ตอนนอนต้องเลยด้วย
อย่า
ตอนนอนต้องเลยด้วย
เนี่ย
เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดังเนี่ย
อมตะกะ
น้องไปเล่นเร็ว
ไม่ทั่วเลย
นี่ไหนขึ้นข้างบนลาวเลยนี่ เออ
น้ำเช้าไม่ใช่หรอ
เออลอยต้นตอกก้อนเนี่ยนะ อืม แล้วทำไมต้องเอามาต่อกันอีกแล้วอะ
เอามันมาที่ร้าน ผัดไข่ของใครอ่ะ กินหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวรีบมาที่ร้านนะ
อืม แหลกจังวะ
ซื้ออันนี้แล้วกัน อร่อยมาก เคยกินแล้วโคตรอร่อย
อยู่ที่ร้านขนมเหรอ เอ็งอยู่ที่ร้านขนมเหรอ
เออ เออ
ไหนว่าไม่เห็นมีเลยร้านขนม
อ๋อยายร้านละ
ไปอยู่ร้านไหน
พักที่ร้านกาแฟ
กาแฟ
เรามา พักที่ ร้านคาปูชิโน่ชื่อดังที่พวกเรามาประจำอ่ะใบเฟิร์น
ไปพาบุญ
ร้านเนี้ยมาประจำเลยโคตรอร่อย เอ็งดูกาแฟเขา
ใช่ต้องต้อง
อร่อยอร่อย
ก็ผ่าสักที
ร้านกาแฟ
คาปูชิโน่คาปูชิโน่
มีเกมคาร์ดด้วย
ปลาใส่เราเลยปลาใส่เราเลย
ปลายังไงอ่ะ ปลาไม่เป็น เอ้า ถูกเลขยี่สิบ เอ้า
มันจะทะลุเขตลงไปถ้าได้ปลาเนี่ยเอ็งดูดิ
เย้ ชนะแล้ว
เอ็งเลยอยากบอกว่า ถ้าเล่นเนี่ยเสร็จอะมันไม่ได้อะไรเลยเถียงไม่ต้องเสียซูชิด้วย
อืม
โคตรเวอร์
นะ
กินอันนี้ดีกว่า
ไปกินข้าวนะ
กินเนี่ยซื้อมาละ กินดีกว่า
แล้วแม่ทำไมหันไปทางนู้นอ่ะ
เฮ้ยไปเฟิร์น
หันไปทางนู้นหน่อยลูก หันพัดลมมาแม่ทางนู้นหน่อย
อีกดอก
เฮ้ย
โอเค
ตรงกลางเป๊ะตรงกลางเป๊ะ โอ้โห
ไป
อุ้ยสีทั้งสิบอยู่ อุ้ยมันเสียสิบโอ้ ไม่คุ้มเลย
โอ้
สกปรกโอ้โหสับสับสันจอ สับสับสันจอ
นี่มานี่ก็ว้าวว้าวว้าว
ว้
ไม่เอาใส่ไปแบบนั้น
าว ตมีตีตีตรงใจ เนี่ย สีกมา
Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy กตกาเดปิวะซาบูสุดเกย Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy กตยติกตังกันโครติตังกาเลสมาบอย Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy
มาซิกมาบอยบอบอยบอบอย
กตังกาจะปิวะซาบูดิเกย
ฮะ
ซากุระโมจิเฮ้ยซากุระโมจิน่าจะเมนูพิเศษแน่เลยเราแอบไปขโมยมา
แต่ตอนนี้เราบัก
อย่าบอกว่าแม่อีก
ดูโซโลบัก
อืม
ออกไม่
ย่าวาง ไปย้อมสีผมก่อน ทุกคนดูผมดิ ผมมันแบบ รับไม่ได้เลย ผมรับไม่ได้ ดูดิ ผมแบบเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ ทรงผมก็ไม่ดูอะไรก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตัดผมกัน เดี๋ยวเราไปย้อมสีผมพร้อมแล้วเริ่ม เสร็จแล้ว หล่อเลย ไปย้อมสีผมก่อน
แล้ว
เหี้ย พูดอย่างไรเหี้ย มึงเอามือออกแล้วก็เลื่อนมา
บอกอย่าแม่แม่
โอ้โหทรงผมเหี้ยอะไรนี่ นี่ไม่ได้
หล่อเหลามาก ตรงผมนี่แหละเหี้ยกว่าเดิมอีก
เอาโป๊ะของเราอะ
ฮะ
พี่เฟิร์นเลือกขนม อืมไปทุกคนเดี๋ยวไปย้อมสีผมใหม่ใช่ทรงผมนี่แหละนี่ผมแบบสีไม่ได้เรื่องเลยนั่นไปทุกคนเดี๋ยวเราไปย้อมสีผมกันไป ควรจะย้อมเป็นสีอะไรระหว่างสีน้ำเงิน
ข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกินขนม
กับสีแดง เขียนทุกคนไปหาเดินเลือก สีน้ำเงินไป
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแต่งเป็นอูจุนเหรอ
เออ
ชิมยังไงอะไรดาวเอาไว้
อูจุน
มาชิมยังไงมา
โอ้โน
นี่
โอ้โนอูจุนอูจุนไม่ใช่ทรงผมนี้ อูจุนไม่ใช่ทรงผมนี้
แกะทำไม
บอกเลยสีสวยมากเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนทรงผมกันเราจะมีทรงผมด้วย
อูจุนมันอีกนี่ทรงผมจริง นี่อูจุน
ไม่เอาไม่เอา ชิมยังไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
แล้วพ่อชิมก่อนดีกว่า
เนี่ยอูจุนเลยน้อง
ชิมเหรอลองชิมไหม
จริงๆมันมีหลายทรงผมมาก
ชิมคำเดียวพอนะโอเคไหม
นี่คนนี้
อูจุน
ไปปัดผมมาไปหวีผมมาใหม่
โอ้น่าชิม
กว่าได้ทรงเนี้ยยากมาก
ได้ดูทรงหรอ
ชิมนิดเดียวนะ
หืม
เราเรายอมดีกว่า
ลองลองมาดูคุณเวย้อมสีผมกัน สีขาวเอาสีอื่นสีขาวมันกระจอกแค่คำว่ารักยังดูกระจอกไป
ฮะ เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลยนะหูฟังเขายอมเลยเหรอ
พ่อซื้อเองเดี๋ยวต้องหยิบ
ไปไปใหม่เลย
หูฟังเขายังยอมอ่ะ
แล้วสีอื่น
อันนี้พ่อซื้อให้นะเดี๋ยวต้องหยิบนะ
หูฟังมันยังยอมอ่ะ จะบ้า
ไป
กับร่างอยู่นี่ ไม่ไหว แม่ง
แค่คำว่ารักยังดูกระจอกไปสุดที่รักยังดูได้กอดบายอยู่ตั้งหน้ายังเคยไปไว้เพื่อ
ไหนได้
คุยกับแม่มาตั้งเดี๋ยว ปะ คุยกับแม่มา
ฮะ
กินไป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 มานั่ง
คุยกับแม่เลยไหม
มาที่ไปดูห้อง
กินตรงนี้มาเร็ว
แม่โต
เฮ้ยนั่งด้วยนั่งด้วย
นี่นี่ มีใส่หมูด้วยมีใส่หมู
ไม่เอาเองไม่เอาเอง
เยอะหนใส่หมู
เอาเองเอาอ่ะ ไม่เอาเหรอโอเคไม่เอาก็ได้
เราไปแล้วรีบไปแล้ว
อืมอืม
เห็นไหมพี่เฟิร์นเห็นไหมพี่เฟิร์น
ไปแล้วเราเจอบ้านแล้ว